สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พามาดู รถอัดฟางนะคะ นี่นะคะกำลังอัดฟางอยู่ ที่นานะคะ อันนี้มันอัด มาเป็นก้อนเลยนะคะ ไม่เคยเห็นนะคะ ก็เลยพามาดู อันนี้ก็ อัดได้ 5-6 ก้อนแล้วนะคะ มันจะมีเก็บไว้ข้างหลังนะคะ อันนี้ข้างหน้ามันจะเป็นตัวเกี่ยวฟางนะคะ แล้วมันจะขึ้นไป แล้วก็จะไปอัดข้างใน นี่นะคะ อันนี้ที่อัดได้แล้วนะคะ มันจะมาเป็นก้อนแบบนี้นะคะ รถมันจะดูดนะคะ ดูดฟางที่ รถมันเกี่ยว แห้งแล้วนะคะ มันก็ดูดดูดดูด แล้วมันก็จะเข้าเครื่อง แล้วมันก็จะมีเครื่องอีกอันหนึ่ง คอยดันคอยปัดนะคะ ที่มันยกขึ้นยกลงนะคะ เป็นตัวช่วยคลี่ให้ฟางมัน เรียงตัวนะคะ แล้วก็อัดมาเป็นก้อนนะคะ ข้างหน้าเป็นเฟืองนะคะ เฟือง เครื่องเดินมันก็จะดูดนะคะ ดูดฟางที่ มัน แห้งแล้วนะคะ ที่ เกี่ยว ตากแห้งแล้ว ตอนแรกเข้าใจว่ามันจะ อัดฟาง มันจะเกี่ยวไปด้วยนะคะ เกี่ยวทั้ง ไอ เขาเรียกอะไร สางข้าวนะคะ คิดว่ามันจะเอามันจะอัดทั้งสางข้าวเลยแต่ที่ไหนได้มันไม่ใช่นะคะอันนี้เขา มันเลือกเอาแค่ฟางที่มันแห้งนะคะ ฟางที่มันแห้งมันอยู่บนสางข้าวนะคะ พอมาดูอย่างนี้มันก็เพลินนะคะ ดูไปเรื่อยๆก็เพลินดีนะคะ